จะมา เล่นเกมเลี้ยงเจ้าแมวฟอปป้าเป็นครั้งที่9แล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา เล่นเกมเลี้ยงเจ้าแมวฟอปป้าเป็นครั้งที่9แล้วครับ วันนี้ผมจะมารีวิว item เนี่ยครับ ที่เหลืออยู่ครับ เป็น เจ้าแมวเกียวโกะ เรือนกระจก clicker อัตโนมัติ 2.0 นะแล้วก็อีกเยอะเลยครับตอนนี้ผม ฟาร์มตังค์ได้ประมาณ 1,200 ล้านนะผมจะซื้อ เจ้าแมวเกียวโกะก่อนนะ คูณ 10 ฟอปป้าตัง ซื้อแล้วนี่ ข้างนอกก็เป็นฝนดาวตกนะ แล้วผมก็จะซื้อเรือนกระจก เรียบร้อยแล้วก็ auto clicker 2.0 ปั๊บ โหตังขึ้นเร็วกว่าเดิมฮะ ครับ ก็เป็นโดมนะเป็นเรือนกระจกครับ นี่ ก็ หายไปนานครับเพราะว่าฟาร์มตังนานมากเลยครับ เนี่ยผมก็ต้องเก็บตังค์ให้ได้อีก เยอะเลยฮะเพื่อมาซื้อ เพื่อนร่วมห้อง แปลมั่วฮะ เพื่อนร่วมห้องมรดกตัวเร่งอนุภาคทีมวิจัย เครื่อง duplicator ก็ผมขอฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ ก็ ฟาร์มตังมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมจะซื้อ นี่นะครับ นี่อันนี้เลย1 billion แล้วก็ตัวเร่งอนุภาคฮะ นี่ครับ นี่ เพื่อนร่วมห้องโอ้โห บ้านรวยมากฮะ ตังกองเป็นภูเขานะครับ ขอค่าเช่าเพื่อนนะ เขาก็จะเพิ่มค่าเช่าให้เราเป็นพันล้านนะ เพิ่มมาพันล้านครับ โอเคเรียบร้อย กระดูกเนี่ยมีประโยชน์ฮะ เอาไว้ให้หมาป่าครับกินฮะ เพื่อแบบเอามาช่วยสู้พวกโจรพวกวิงกัสนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับ กระดูกนะมีประโยชน์มาก ก็สำหรับ ไอเทมอีก2อันก็คือทีมวิจัยกับ เครื่อง ก๊อปปี้นะ ผมจะเอาไว้ซื้อคลิปหน้านะว่ามันเป็นฉากจบของเกมด้วยครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ไปดู ตัวเร่งอนุภาคครับ ผลดาวตกหมดยังเลย เหมือนจะหมดแล้วนะ ให้เราเก็บ meteorite ครับ นี่มาข้างหลังเลย ใส่ไงอ่ะ นี่ ใส่ meteorite เข้าไปครับ นี่ก็ได้เป็น platinum bar มานะ1อัน 1 billion เลยนะ เป็นตัวฟาร์มเงินที่ดีครับ นี่ meteorite เต็มบ้านเลยฮะ นะครับ เก็บให้หมดเลยนะ เดินเก็บเลย เพิ่มประโยชน์ขึ้นมาเยอะครับ สำหรับ meteorite นะ นี่เรียบร้อย ถ้าผมได้สูตรอาหารครบเนี่ย ผมจะทำคลิปแบบรวมสูตรอาหารในเกมฟอปป้านะ ครับ ใส่เข้าไปเลย โหเยอะมาก โจรบุกมาฮะ ไม่ต้องกลัวครับ นี่ดู นี่ฮะ เราสามารถเอากระดูก ให้เจ้าหมาป่าตัวนี้ได้นะ นี่ อ้าว มันก็จะขึ้นเป็นรูปหัวใจนะ นี่ ก็จะไปช่วยสู้พวกโจร พวก วิงกัส อะไรอย่างงี้ครับ เป็นเวลาแป๊บเดียวนะ ผมหา meteorite เพิ่มก่อนนะ นะครับ ได้ตังค์เยอะมาก นี่ แท่งละ1 billion 1,000 ล้านเลยนะ platinum bar นะครับ ในครั้งนี้ก็มีใน เรือนกระจก นะฮะ เรือนกระจกเนี่ยมันทำให้แคทนิปของเราฮะ โตไวขึ้นนะครับ เฮ้ย เอาไม่ได้อ่ะ เอาได้แล้ว เก็บให้หมดครับ มีประโยชน์ meteorite มาบ่อยมาก แถว ตอนผมเล่นเนี่ยมาบ่อยมากฮะ ตอนที่ยังไม่มีเครื่องเร่งอนุภาคนะแบบ เปลี่ยนให้เป็นแพลตินัมบาร์นะ ฟาร์มตังได้ง่ายขึ้นครับ นี่ ก็ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้ผมเล่น map Floppa อีกฮะ ก็กดไลค์กันเยอะๆครับ บ๊ายบาย